สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Yamaha Grand filano นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เป็นกุญแจแบบ Smartkey นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการรื้อถอดกล่องนะครับ เอ ซี ยู ออกมาลงทะเบียนใหม่นะครับ ครับ ผมได้ทำการรื้อตัวกล่อง เอ ซี ยู นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำการอ่านข้อมูลนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่อีกครั้งนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการโปรแกรมนะครับ ได้ถอดกล่อง เอ ซี ยู นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการอ่านข้อมูลนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจรีโมทก็เป็นของแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ รีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานนะครับ ได้เหมือนเดิม ทดสอบสตาร์ทครับ อ่า ทดสอบสตาร์ท
ก็ไปทั่วแหละครับไม่ทั่วแต่บ่อยไหมคือแล้วแต่แล้วแต่จังหวะแล้วว่าว่าจะช่วงไหนส่วนมากก็จะเข้ากรุงเทพอยุธยามากกว่า
สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Yamaha นะครับ Grand filano นะครับ ทำกุญแจรีโมทหาย หรือต้องการทำรีโมทเพิ่มนะครับ สามารถทำขึ้นใหม่ได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการรื้อถอดทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ